เป็นไงเป็นไงอ่าบอกไอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันด้วงสปริงช่างสายล่าไหนลองกัดหน่อยสิ <laughs> เอาเอาแล้วเอาแล้วมันยังไม่รู้ฤทธิ์เดชของด้วงสปริงช่างสายล่านะครับผมเนี่ย <laughs> เอา
ช่างมาเจอหมายตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะแล้วช่างเอาเหยื่ออ่อยมาอ่อยไว้นี่นะครับผู้ชมมาดูหน่อยท่านผู้ชมเนี่ยดูมันท่านผู้ชมรอยทางวิ่งขึ้นนะครับผมนี่ครับตรงนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยแล้วดูช่างโรยเหยื่ออ่อยไว้นี่สัตว์เกลี้ยงเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็มีรอยกัดหญ้าเขียวๆข้างในนะท่านผู้ชมมายี่อย่างนี้มีตัวแน่ท่านผู้ชมเนี่ยรอยข้างในนะครับผมนี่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  อย่างนี้ใช้ได้เลยท่านผู้ชมจัดนี่เลยฮะด้วงสองนิ้วนะครับผมนี่ฮะตัวนี้เป็นด้วงสปริงช่างสายล่าผมสามารถใช้เหยื่ออ่อยกันได้นะครับผมแล้วมีฝาใส่ขี้ตายไปพร้อมเลยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวช่างจัดข้างบนนี่เลยนะท่านผู้ชมเอาแบบชัดๆกันเลยนะท่านผู้ชมนะฮะมาลุยขึ้นด้วงขนาดสองนิ้วกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยนะเหมือนด้วงทั่วไปกันเลยนะท่านผู้ชมแต่ตัวนี้เป็นด้วงสปริงนะฮะไม่ใช้ยางนะครับผมเนี่ยอ่าขึ้นแล้วทีนี้เราจะเอาสลิงนะผมเนี่ยลงมาใส่นะนะฮะในร่องนั้นขาดผมมาเดี๋ยวช่างใส่นี่เนี่ยฮะเนี่ยบีบเข้าไปนี่ฮะใส่เสร็จใส่สลิงเสร็จก็เป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมเนี่ยสลิงเต็มเต็มเส้นกันเลยนะท่านผู้ชมไม่มีการแบ่งนะครับผมเนี่ยนี่ฮะเหยื่ออ่อยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวช่างเอาใส่นะฮะใส่ในฝานะท่านผู้ชมนี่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 แป๊บแป๊บเอาละท่านผู้ชมนี่ฮะเต็มฝานะครับผมเนี่ยมาก่อนดักนะผมนะเอาน้ำหอมช่างสลาฉีดเข้าไปผมสองทีฮะหนึ่งสองนี่ครับเอาละนี่มาเดี๋ยวช่างขอปักข้างบนนี่แหละท่านผู้ชมเดี๋ยวช่างขอปักแป๊บฮะ นี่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  เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับให้ อย่างนี้ผมบอกเลย รู้เรื่องท่านผู้ชมเดี๋ยวช่างอ่อยข้างหน้าหน่อยนะท่านผู้ชมนี่ฮะแล้วอ่อยข้างในนิดนึงนี่ ให้มันมากันนะครับผมจัดไปผมดูนะ
หน้างานเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมดูซิมันจะมีตัวไหมรอยแบบเนี้ยผมบอกเลยมีแน่ท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมเลย <laughs> ท่านผู้ชมตัวนี้รุ่นฟันน้ำนมมาก่อนท่านผู้ชมเนี่ยครับเอา งานงอกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เอาลองดูที่มันจะทำยังไงท่านผู้ชมเนี่ยผมว่านะผมว่าแล้ว มันลอยทางเลี่ยมๆนี่ผมว่าแล้วมันจะเป็นหนูเล็กๆจริงๆท่านผู้ชมเอาลุ้นเลยท่านผู้ชมดูที่มันจะเข้าไหมท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นไงเป็นไงอ่าบอกไอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันด้วงสปริงช่างสายล่าไหนลองกัดหน่อยสิ <laughs> เอาเอาแล้วเอาแล้วมันยังไม่รู้ฤทธิ์เดชของด้วงสปริงช่างสายล่านะครับผมเนี่ย <laughs> เอาเอามันกินช่างอ่อยไว้ข้างหน้านะครับผมเนี่ยเอาเอาลองดูลองดู ยังไงยังไงเข้าไหมมันบอกมันเล็งแล้วเฮ้ยอยู่ข้างในนะในฝา <laughs> เอาเอาเอาลุดแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วมุดแล้วมุดแล้วท่านผู้ชมนะเอออย่างนี้นะครับผมนะผมบอกถ้ามุดเข้าไปนี่เดี๋ยวเสร็จท่านผู้ชมเอาแล้วดึงแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมไม่เหลือนะครับผม <laughs> ถ้าเข้าไปแบบนี้เราเสร็จแน่นอนท่านผู้ชมไปดูตอนเช้าผมไปฮะ
โดนแล้วท่านผู้ชมเนี่ยช่างว่าแล้วตัวจะเล็กท่านผู้ชมเนี่ยลอยแบบนี้นะครับผมเนี่ยโอ้ย ตัวน้อยเกิน
<laughs> นี่ฮะใส่ด้วงช่างสายล่านะครับผมช่างว่าแล้วลอยอย่างนี้นี่มองมองดูแล้วนะมันน่าจะลื่นอย่างนี้นี่มันน่าจะเป็นตัวเล็กแน่นอนเล็กจริงๆท่านผู้ชมมาดูหน่อยสิไอ้ ท่านผู้ชม ใส่ด้วงช่างสายล่านะครับผมนี่ครับโอ้ตัวยังไม่โตเลยท่านผู้ชมเนี่ยหลักฐานคาปากเลยท่านผู้ชมนะ เรียบร้อยนะผมสนใจนะครับผมนี่ฮะด้วงช่างสายล่าตัวนี้เป็นด้วงสปริงผมนะมีเหยื่อฝาใส่เหยื่ออ่อยและฝาใส่ขี้ใต้ไปพร้อมเลยนะฮะอ่าสองอย่างพร้อมกันเลยท่านผู้ชมอ่ะเหยื่ออ่อยช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ